เมืองหลวงของประเทศเยอรมนีคืออะไร
แฟรงก์เฟิร์ต
ผมเอามิวนิกเพราะเมื่อก่อนนี้เคยกาบาเยิร์นมิวนิก เฉลยฮะ
เบอร์ลิน
เยอรมันครับเฮ้ย
น่า
มั่วไอ้
เมืองหลวงของประเทศบราซิลคืออะไร
ของจริงอะมั่วของจริงอะ หนูเอาซัลวาดอร์
เอานี่ดีกว่าลีโอครับ ที่มันมีพระเยซูยืนกลางแขนแบบเนี้ยใช่ป่าวะ
พูดเยอะพูดเยอะแต่ผิด
ดูเฉลยฮะ น่าจะใช่เพราะมันถ่ายหนังบ่อยอะ <laughs> นั่นไงกูว่า สวัสดีมากมายนายจ๋าและนี่คือรายการ
Amante เล่นเกมค่ะ
ครับก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับก็เป็นรายการไร้สาระสนุกสนุกที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้ว EP นี้เราจะเล่นเกมทุย แล้ว EP นี้เราจะเล่นเกมอะไรจ๊ะ
ทายเมืองหลวงของแต่ละประเทศค่ะ
ครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับกติกาก็ง่ายๆครับถ้าเปิดภาพขึ้นมาแล้วเราสองคนใครคนหนึ่งรู้คำตอบก็กดไอ้เจ้านี้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะตอบแล้วถ้าตอบถูกก็จะได้ทำโทษอีกฝ่ายด้วย ไอ้นี่แบบนี้เช่นเคยนะฮะเกมที่เราใช้เล่นใน EP นี้ก็เป็นของช่องนี้นะครับ ควิดช้าง ถ้าใครชอบเกมแนวนี้สไตล์นี้ก็สามารถไปติดตามช่องเขาได้นะครับ เมื่อเข้าใจกติกาแล้วก็ไปดูข้อแรกกันเลย มาครับข้อแรก
เมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสคืออะไร
ปารีส
ลียง <laughs> มันจะตอบปารีสแหละ ข้อแรกง่ายครับไปดูเฉลยฮะ ขนแมวเข้าจมูกอ่ะ
ปารีส
อืม มาครับ อืม
ปารีสเป็นเมืองหลวงใหญ่ที่สุดของประเทศฝรั่งเศสตั้งอยู่บนแม่น้ำแซนบริเวณตอนเหนือของประเทศอยู่ตรงใจกลางแคว้นอินเดอฟรองซ์ภายในกรุงปารีสมีประชากรประมาณ 248,472 คนณคริสต์ศักราช 2025 ในพื้นที่มากกว่า 105 ตารางกิโลเมตร ส่งผลให้กรุงปารีสเป็นเมืองที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ในสหภาพยุโรปรวมทั้งมีความหนาแน่นของประชากรเป็นอันดับที่ 30 ของโลกในคริสต์ศักราช 2022 กรุงปารีสเป็นหนึ่งในสี่นครสำคัญของโลกร่วมกับลอนดอน โตเกียวและนิวยอร์ก
ไปต่อข้อที่สองค่ะ
ไปครับ
เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นคืออะไร
กลัวไม่ได้กด กลัวไม่ได้กด โตเกียว
หนูเอาโอซาก้า
เฮ้ยโตเกียวหรือเกียวโตวะ
โตเกียว
โตเกียวครับไปดูเฉลยฮะ เพิ่งจะเห็นคำตอบว่ามันมีเกียวโตด้วย เพิ่งจะเห็น choice ว่ามันมีเกียวโต โตเกียวจ้า
มาค่ะ
มาครับโตเกียวนะคะติ๊กด้วยค่ะ ไม่ยอมติ๊กซะงั้น
โตเกียวเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่บริเวณส่วนหัวของอ่าวโตเกียวมีระบบการปกครองแบบพิเศษซึ่งรวมการปกครองในรูปแบบจังหวัดและเทศบาลนครไว้ด้วยกัน ทั้งนี้เขตอภิมหานครโตเกียวจัดว่าเป็นเขตเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยหากนับรวมประชากรทั้งหมดในเขตอภิมหานครโตเกียวแล้วจะมีประชากรมากถึง 41 ล้านคน โดยอาศัยในเขตเมืองประมาณ 14 ล้านคนถือเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโลกเมืองหนึ่ง คำว่าโตเกียวหมายถึงนครหลวงตะวันออก
ไปค่ะ
ไปครับข้อที่3
เมืองหลวงของประเทศเยอรมนีคืออะไร
เยอรมันเหรอ ตอบ
แฟรงก์เฟิร์ต
มั่วนะมั่วใช่ไหม
โอ้ยมันต้องอันนี้แน่เลยอันนี้มันต้องฝรั่งเศสแน่เลย
อันนี้มันอยู่ในเยอรมันหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ผมเอามิวนิก เพราะ เมื่อก่อนนี้เคยกาบาเยิร์นมิวนิก เฉลยฮะ
เบอร์ลินหรือเปล่า เบอร์ลินของประเทศอะไร
เบอร์ลินก็บาเยอรมันครับเฮ้ย
น่า
มั่วไอ้
มา
โอ้ยมั่วทั้งคู่หนึ่งสอง
หนูบอกแล้วว่า
แล้วแม่ไปตั้งห่างใช่
มันต้อง
เบอร์ลิน หรือเบอร์ลิน เป็นเมืองหลวงและรัฐหนึ่งใน 16 รัฐสหพันธ์ของประเทศเยอรมนีและยังเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศทั้งในแง่ของขนาดพื้นที่และจำนวนประชากรด้วยประชากร 3.7 ล้านคนจึงถือเป็นเมืองที่มีประชากรในเขตเมืองมากที่สุดในสหภาพยุโรปนอกจากนี้ เขตเมืองของเบอร์ลินมีประชากรมากกว่า 4.6 ล้านคน จึงเป็นเขตเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในเยอรมนี
หนึ่งนัทวิทย์มั่วเนี่ยมีการมิวนิกด้วยนะ ไปข้อที่4ครับ
เมืองหลวงของประเทศแคนาดาคืออะไร
แคนาดาเหรอ แวนคูเวอร์ ชื่อแบบนี้ฮะ ไม่รู้เดา
ออตตาวา
<laughs> ชื่ออะไรมันวะ
หนูมั่วนะ
ไปดูเฉลยฮะ
แต่มันแลเหมือนคุ้นที่สุดละ
ดูเฉลยครับ คุ้นเหรอออตตาวาคุ้นเหรอ
อืมเหมือนหนูเคยได้ยินจากไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ มั่วนี่ว่ะ
มั่วแต่หนูเคยได้ยินอันนี้แต่ว่าไม่เคยไม่รู้ว่ามันเป็นของเมืองของประเทศอะไร
อ้าว
มาค่ะ
อืม
ออตตาวาเป็นเมืองหลวงของแคนาดาซึ่งเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยความปลอดภัยและด้วยความสวยงามของออตตาวา ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจกับสถานที่ทางประวัติศาสตร์พิพิธภัณฑ์สวนสาธารณะซึ่งมีอยู่มากมายทั่วทั้งเมือง อีกทั้งยังตื่นตาตื่นใจไปกับความบันเทิงหลากหลายรูปแบบในเวลากลางคืน
ไปค่ะข้อที่ห้าจ้า
ไปเลย
เมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียคืออะไร
ออสเตรเลียเหรอ
มันมีออส
ซิดนีย์ดิ
มันมีออสเตรียกับออสเตรเลีย
เออว่ะ
หนูเอาเมลเบิร์น
ซิดนีย์ดิ เฉลยฮะ ที่มันมีพิพิธภัณฑ์อะไรนะ
บังกิงแฮม
<laughs> มั่วคู่อีก เวยเนย หนึ่งสอง
แคนเบอร์ราเป็นเมืองหลวงของเครือรัฐออสเตรเลีย มีประชากรประมาณ 473,855 คนโดยแคนเบอร์ราเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 8 ของเครือรัฐออสเตรเลีย และนับว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียที่ไม่ติดต่อกับชายฝั่งทะเล แคนเบอร์ราตั้งอยู่ที่ตอนเหนือของออสเตรเลีย มีระยะทางห่างจากเมืองซิดนีย์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ 170 ไมล์และห่างจากเมืองเมลเบิร์น 410 ไมล์โดยคนท้องที่มักรู้จักกันในชื่อแคนเบอร์รันแม้ว่าคำว่าแคนเบอร์ราจะเป็นชื่อที่ใช้อย่างเป็นทางการ
ไปดูข้อที่
หกค่ะ
ไปครับ
เมืองหลวงของประเทศบราซิลคืออะไร
ของจริงกับมั่วของจริงอ่ะ
บราซิล
หนูเอาซันวาดอร์
ซันวาดอร์ เซาเปาโลป่ะวะ เอานี่ดีกว่าลิโอครับ ที่มันมี พระเยซูยืนกลางแขนมันเนี่ยใช่ป่ะวะ
พูดเยอะพูดเยอะแต่ผิด
ไปดูเฉลยฮะ เฮ้ยลิโอแหละมันน่าจะใช่เพราะมันถ่ายหนังบ่อยอ่ะ <laughs> นั่นไงกูว่า <laughs> เหมือนที่รัตดาวันบอกเลย พูดเยอะแต่ผิดพูดเยอะแต่ผิด
พูดเยอะพูดเยอะแต่ผิด
บราซิเลีย เป็นเมืองหลวงของประเทศบราซิลได้รับการก่อตั้งเป็นเมืองหลวงในคริสต์ศักราช 1960 ก่อนหน้านี้เมืองหลวงของประเทศได้แก่ซัลวาดอร์คริสต์ศักราช 1549 ถึง 1763 และริโอเดจาเนโรคริสต์ศักราช 1763 ถึง 1960 เมืองนี้ได้รับการวางแผนผังเมืองเป็นอย่างดี เช่นเดียวกับวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกาและแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียชื่อบราซิเลียมาจากภาษาละตินแปลว่าบราซิล
ไปค่ะข้อที่เจ็ดจ้า
ไปจ้า
เมืองหลวงของประเทศอินเดียคืออะไร
นิวเดลี
มุมไบ เดาจ้าเฉลยครับ
เอาคืนอาจารย์ไปหมดแล้วไง นี่ยังจำได้วะ
รัตวันเจ๋งว่ะ
มาค่ะ
รัตวันอีกแล้วอ่ะ
นิวเดลีเป็น เมืองหลวงของประเทศอินเดียที่สร้างขึ้นโดยสถาปนิกชาวอังกฤษเอ็ดวัน ลูเทียนส์และเฮอร์เบิร์ต เบเกอร์โดยการวางศิลาฤกษ์ในปี 1911 และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1931 เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่ใหญ่กว่าซึ่งเรียกว่า เดลี หรือ ดินแดนเมืองหลวงแห่งชาติเดลี
ไปต่อข้อที่8ค่ะ
ไปเลย เฮ้ยรัตวันเก่งอ่ะ
เมืองหลวงของประเทศจีนคืออะไร
ปักกิ่งค่ะ
ใช่เหรอเซี่ยงไฮ้ ผมเอาเซี่ยงไฮ้ครับ <laughs> บัวทั้งคู่มันมีขนมเวเฟอร์อะปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้เหมือนกันเลยนะ ใช่ไหม
สรุปกวางโจว
ไม่เอออกับกูด้วย <laughs> ไปดูเฉลยอะ
มันแค่คนละยี่ห้อไม่ใช่เหรอ
นี่อ้าว่ไม่ใช่ของเรานี่หว่า
ปักกิ ง
<laughs> เวลาตะวัน
<laughs> มาจ้ะ
เวลาตะวันมั่วเก่งว่ะ
แถวแถว
ปักกิ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,000 ปี และเคยเป็นเมืองหลวงของ 5 ราชวงศ์ ได้แก่ เหลียว จิน หยวน หมิง และชิง โดยเริ่มต้นตั้งแต่ยุคโบราณในสมัยราชวงศ์โจวเป็นแคว้นจี้ และกลายเป็นเมืองหลวงอย่างเป็นทางการอีกครั้งในปีคริสต์ศักราช 1949 เมื่อมีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนปัจจุบันปักกิ่งเป็นศูนย์กลางทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของประเทศจีน
ไปต่อข้อที่9ค่ะ
ไป
เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาคืออะไร
เอา
วอชิงตันดีซี นี่เป็นไง เอาตอบ
นิวยอร์ก
เออ หรือลอสแองเจลิสวะ <laughs> ไปดูเฉลยอะบัว มั่วมั่วมั่ว ลิ้นพัน นี่วอชิงตัน ให้นักวิทย์บ้างนะจ๊ะ ให้ก็ถูกบ้างนะให้ก็ถูกบ้างนะ
วอชิงตัน ดีซี เป็นเมืองหลวงของสหรัฐก่อตั้งขึ้นเมื่อภายหลังจากการปฏิวัติอเมริกาโดยชื่อ วอชิงตัน มาจากชื่อของจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีสหรัฐคนแรก และบิดาผู้ก่อตั้งประเทศวอชิงตันเป็นนครหลักของเขตมหานครวอชิงตัน โดยมีประชากรที่อาศัยอยู่ในวอชิงตันจำนวนประมาณ 6,131,977 คนโดยวอชิงตันได้รับฉายาว่าเป็นเมืองหลวงทางการเมืองของโลก เนื่องจากเป็นที่ตั้งของรัฐบาลกลางสหรัฐและสถาบันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศจำนวนมาก อาทิธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศเป็นต้น
ไปข้อที่
10
10ครับผม
เมืองหลวงของสหราชอาณาจักรคืออะไร
และอะไรคือสหราชอาณาจักร มันเป็นประเทศเหรอ ลอนดอน
แมนเชสเตอร์
ยูไนเต็ด
เดาเดา
เฉลยครับ อาจารย์อังกฤษเขาใช้ชื่อนี้เหรอ
อืม
นี่
นี่ลอนดอนพี่นัท
ลอนดอน
ลอนดอน
ถูกแน่เลย
ลอนดอนจ้าให้นักวิทย์มากครับผมนะครับ
อืม
ลอนดอนเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของสหราชอาณาจักรตั้งอยู่ริมแม่น้ำเทมส์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษบริเวณปากแม่น้ำซึ่งไหลลงสู่ทะเลเหนือ ลอนดอนเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปและยังเป็นหนึ่งในเมืองที่มีศูนย์กลางทางธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดใน มีประชากรจำนวน 8,866,180 คนในคริสต์ศักราช 2022 จึงถือเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ในยุโรป ด้วยเหตุนี้ลอนดอนจึงมีสถานะเป็นเมกะซิตี้เขตมหานครลอนดอนยังถือเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคยุโรปตะวันตกด้วย
อืม
ไปข้อที่11
เมืองหลวงของรัสเซียคืออะไร
รัสเซีย
หนูเอามอสโก มอสโก
ผมเอา อะไร
เปล่า
ผมเอาเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
<laughs>
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรผมเอาเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ ไปดูเฉลยฮะ แสดงว่าแม่จะเอาข้อนี้ใช่ไหม
อืม ว้าถูกกว่า
มั่ว
มั่วค่ะ
ถูกอีกแล้ว
เอออันนี้มั่วจริงอันนี้ไม่รู้อันนี้มั่ว
มอสโกเป็นเมืองหลวงของรัสเซียก่อตั้งขึ้นในปี 1147 โดยเจ้าชายยูริ ดานการุกีเมืองนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจและศาสนาของรัสเซียและเคยถูกรุกรานและทำลายโดยมองโกลในช่วงต้นศตวรรษที่ 13 แต่ก็ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่และแข็งแกร่งขึ้นในที่สุดแม้ว่าจะเคยย้ายเมืองหลวงไปที่อื่น เช่น เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก แต่ก็ถูกย้ายกลับมาเป็นเมืองหลวงอีกครั้งหลังการปฏิวัติรัสเซียปี 1917 และยังคงเป็นเมืองหลวงมาจนถึงปัจจุบัน
ไปค่ะข้อที่12ค่ะ
ครับ
เมืองหลวงของแอฟริกาใต้คืออะไร
แอฟริกาใต้
แต่ว่ามันยากจัง
เคปทาวน์ <laughs> ไม่รู้เดาฮะ
พิตอเรีย
ผิด <laughs> ชื่อโคตรยากอะแต่ละอัน ไปดูเฉลยฮะ
สรุปดาบัน <laughs> เหมือนเคยได้ยินอยู่นะดาบัน แต่ไม่รู้ของแอฟริกาหรือเปล่า
นี่ ไม่เงยรัฐบาลถูกอีกแล้ว
มาค่ะ อืม
พริทอเรียเป็นหนึ่งในเมืองหลวงสามเมืองของแอฟริกาใต้และเป็นศูนย์กลางการบริหารในประเทศแอฟริกาใต้ ทำหน้าที่เป็นเมืองหลวงของฝ่ายบริหารของรัฐบาล และเป็นเมืองที่ตั้งของสถานทูตต่างประเทศทุกแห่งในแอฟริกาใต้และนอกจากจะเป็นเมืองหลวงของประเทศแล้ว ยังเป็นเมืองที่ศูนย์กลางธุรกิจการพาณิชย์เมืองหนึ่งของประเทศแอฟริกาใต้ เนื่องจากอยู่ในที่สูงจึงมีพายุฝนรุนแรง และหิมะตกในฤดูหนาว
ไปค่ะข้อที่13จ้า
ไปครับ
เมืองหลวงของอียิปต์คืออะไร
ไคโร
ใช่เหรอ ใช่ ขออ่านก่อน กีซ่า เพราะพีระมิดอยู่กีซ่า <laughs> ไปดูเฉลยฮะ
อะไรไม่ซาอุดิอาระเบีย
แม่มั่ว
ไคโร
เอ้า
อ้าวถูกเฉยเลย
สรุปว่ากูมั่วอีกแล้วเนี่ย อุ้ยอะไรวะแต่ตะวันนั่นก็เจ๋งเลยว่ะ
ใช่ไหม
ไม่เหมือนดิ
เออ
ซาอุก็ซาอุอียิปต์ก็
แต่
ไคโรเป็นเมืองหลวงของประเทศอียิปต์ก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 969 โดยราชวงศ์ฟาติมิดตั้งอยู่ริมแม่น้ำไนล์และกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของหลายอาณาจักรอาหรับ ชื่อไคโรในภาษาอาหรับหมายถึงผู้พิชิตไคโรมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมีทั้งโบราณสถานอย่างพีระมิดกีซาและสถาปัตยกรรมยุคอิสลามปัจจุบันเป็นมหานครที่พลุกพล่านและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่สำคัญของภูมิภาค
ไคโรนะก็คือพวกคนอิสลามอะเขาไปเรียนศาสนาที่ไคโรกันเยอะ
อ๋อ
เออหนูคุ้นชื่อนี้หนูก็เลย
เอาไคโร
เอาไคโรแต่ว่าไม่รู้ว่าซาอุดิอาระเบียนะ
นะครับ ส่งสิ
ไปต่อข้อที่14ค่ะ กำลังคุยคุยคุยอยู่แล้วไปครับไปครับไปเลย
แหม
เมืองหลวงของตุรกีคืออะไร
ตุรกีเหรอ อังการา หมวก
ข้อหนูเอาอิสตันบูล
อิสตันบูลเออชื่อก็คุ้นๆว่ะ
เอาที่ชื่อที่เคยได้ยินนะ
เฉลยครับ
นี
นี่
อัง่การา
วาย
ข้อถูกว่ะ
ให้นัทวิทย์บ้าง
มาค่ะ
ให้นัทวิทย์บ้างนะให้นัทวิทย์ให้นัททุยเรียกชื่อตัวเองไม่ถูกแล้ว
อังการามีประวัติศาสตร์อันยาวนานเริ่มต้นตั้งแต่ยุคสำริดโดยชาวฮิตไทต์ต่อมาเป็นเมืองสำคัญของฟรีเจียและกรีกโบราณในชื่อ อังกีรา จนถึงยุคโรมันในชื่อแอนไซร์ซึ่งมีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางการค้าและเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิไบแซนไทน์ภายหลังได้ตกเป็นของจักรวรรดิเซลจุกและออตโตมันและกลายเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐตุรกีในปีคริสตศักราช 1923
ไปข้อที่15ครับ
เมืองหลวงของเม็กซิโกคืออะไร
เม็กซิโกเหรอ ปวยบลาอ่ะ <laughs> ชื่อโคตรแปลกอะปวยบลา
หนูเอาเม็กซิโกซิตี้
เออ ชื่อมันก็น่าจะบอกอยู่แล้วแหละ ผมเอามอนเทเล มอนเทเล
อืมมอนเทเล
มอนเทเลครับ <laughs> ผมเอามอนเทเล ไปดูเฉลยฮะ เผื่อถูก เผื่อของรัฐบาลผิด
นี
เม็กซิโกซิตี้
่ มาค่ะ
แพ้รัฐบาลอีกแล้ว
อื
EP นี้เนี่ย
ม
เม็กซิโกซิตี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานเริ่มต้นจากเมืองเตนอตตีตลัน ของชาวแอซเท็กซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1325 ก่อนที่จะถูกสเปนยึดครองในปี 1521 และสร้างเมืองใหม่ทับลงไปทำให้เมืองหลวงในปัจจุบันมีชื่อว่าซิวดัดเดเมคิโก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการปกครองของเม็กซิโก
ไปจ้ะข้อที่16ค่ะ
นะครับ
เมืองหลวงของอาร์เจนตินาคืออะไร
อาเจน บัวโนสไอเลส ชื่อโคตรแปลก โลซาริโอครับ ข้อสี่
หนูเอา คอร์โดบา
เดาทั้งคู่ ไปดูเฉลยฮะ
ไม่ได้ไม่คุ้นเลยชื่อพวกนี้ ไม่คุ้นสักข้อหนึ่งเลย
เดา ล้วนๆนั่นไงแม่ง ไปออกข้อนั้นจริงๆด้วย
เออ
มวยปีไอ
อืม
บัวโนสไอเรส เมืองหลวงของอาร์เจนตินาก่อตั้งครั้งแรกในปี คริสต์ศักราช 1536 โดย เปโดร เดอ เมนโดซา และถูกก่อตั้งขึ้นอีกครั้งในปี คริสต์ศักราช 1580 เป็นศูนย์กลางการค้าของอาณานิคมสเปนในอเมริกาใต้จนกระทั่งเป็นนครปกครองตนเองในปี 1994 เมืองนี้เป็นที่รู้จักในฐานะปารีสแห่งอเมริกาใต้เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมยุโรปอย่างมาก
นะครับข้อที่17
เมืองหลวงของโคลอมเบียคืออะไร
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
โบโกตา
หนูเอากาลี
เฉลยครับ ชื่อแปลกดีเวกาลี ชื่อเหมือนคนไม่ค่อยดี นี่
นี่พอถูก
รัฐวิทย์นะครับ
พอถูกเฉยเลย
รัฐวิทย์
อื
ครับ
ม
โบโกตาก่อตั้งโดยสเปนเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม คริสต์ศักราช 1538 โดย กอนซาโล คิเมเนซอ เด เกซาดา เดิมเป็นเมืองเล็กๆก่อนจะพัฒนามาเป็นศูนย์กลางทางการปกครองและวัฒนธรรมของอาณาจักรใหม่ของกรานาดาในยุคอาณานิคมและกลายเป็นเมืองหลวงของโคลอมเบียอิสระในเวลาต่อมา
ไปข้อที่18
เมืองหลวงของชิลีคืออะไร
ชิลี มีแต่ประเทศ <laughs> ที่ห่างไกลเราทั้งนั้นเลยว่ะ
ยากยากแล้วอ่ะ
ไม่มีใกล้ๆบ้านเราบ้างเลย คอนเซปซิออน อ่านว่าอะไรวะ ซานดิอาโกข้อ B ครับ ชื่อเรียกโคตรยาก
หนูเอาวันปาริโซ
<laughs> เหมือนปาริโซ ไปดูเฉลยฮะ
วอนวอนปาริโซ
A กับ B นะ นี่
นี่
ซานติอาโก
ทวิตจ้าตีตื้นจ้า
พ่อ พ่อทำไม พ่อเดาถูกอ่ะ
ตีตื้นจ้าตีตื้นจ้า
ซันติอาโกหรือที่รู้จักกันในชื่อซานเตียโกเดชิเล เป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศชิลีตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 520 เมตร ในหุบเขาตอนกลางของประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นมหานครซันติอาโกแม้ว่าซันติอาโกจะเป็นเมืองหลวง แต่รัฐสภาแห่งชาติชิลีรวมถึงหน่วยงานราชการทางนิติบัญญัติตั้งอยู่ที่เมืองบัลปาราอิโซ
ไปข้อที่19ครับ
เมืองหลวงของนอร์เวย์คืออะไร
นอร์เวย์ <laughs> นอร์เวย์ ไม่เพิ่งนับดิ
นอร์เวย์
ไม่ในอันนี้เขาใช้ AI อ่านเนี่ยมันอ่านว่านอร์เวย์
หนูเอาเบอร์แกน
เบอร์เกนผมเอา
เบอร์เกนเบอร์เกนหรือเบอร์แกนเบอร์เกน
เบอร์เกน <laughs> ผมเอาสดาวัง
สตาร์
สตาร์วังเกอร์ <laughs> สตาร์วังเกอร์ครับข้อ 4ไปดูเฉลยฮะ
ตอบออสโล
ไม่คุ้นสักอัน อ่านไง
อ่ะ
ออสโล
ออสโลจริงด้วย
แบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะแบบนี้นะ
มันเลยแบบดูโง่มากเลย
ออสโลก่อตั้งขึ้นในช่วงยุคไวกิ้งโดยมีการถกเถียงเรื่องที่มาของชื่อว่าอาจหมายถึงทุ่งหญ้าหรือทุ่งหญ้าศักดิ์สิทธิ์ต่อมาได้กลายเป็นเมืองสำคัญของนอร์เวย์แทนเบอร์เกนในศตวรรษที่ 14 ออสโลเผชิญกับความขัดแย้งมากมายโดยเฉพาะการยึดครองของเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากนั้นเมืองได้พัฒนาอย่างรวดเร็วและมีการเพิ่มจำนวนประชากรอย่างมาก
นะครับข้อสุดท้ายครับ20
เมืองหลวงของสวีเดนคืออะไร
สวีเดน โกเทนเบิร์ก เอานี่แหละโกเทนเบิร์กครับ
หนูเอาสต็อกโฮล์ม
เออว่ะ
เหมือนหนูเคยได้ยิน
ใช่เหมือนเคยได้ยินในหนังอ่ะ ไปวสองวสี่วสองไปสต็อกโฮล์มอะไรสักอย่าง <laughs> ไปดูเฉลยฮะ เคยดูเรื่องอะไรวะ นั่นไงจริงด้วย
นี
สต็อกโฮ่ล์ม
มันเคยเห็นเคยได้ยินในหนังอ่ะ
ไปค่ะมามามาอย่าเพิ่งสนใจเยอะ อืม
สต็อกโฮล์มเริ่มต้นจากการตั้งรกรากในยุคหินก่อนประวัติศาสตร์และได้ถูกก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปีคริสต์ศักราช 1252 โดยบิรเย ยาน ผู้ก่อตั้งเมืองเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการค้าและป้องกันการรุกรานในปัจจุบัน สต็อกโฮล์มเป็นเมืองหลวงของสวีเดนและเป็นศูนย์กลางสำคัญของสแกนดิเนเวีย
โอเคครับไปดูสรุปคะแนนกันเลย จบไปแล้วนะครับ20ข้อ ได้สาระกันบ้างไหมเอ่ย <laughs> เอ้ย มันเป็นความรู้ใหม่ของเราเลยนะว่าเมืองหลวงอะไรพวกเนี้ย ไม่มันเป็นประเทศที่เราไม่คุ้นกันเลย
ไม่ใช่ความรู้ใหม่มันเป็นความรู้ที่เราคืนอาจารย์ไปแล้วแต่ก่อนเรียนอยู่
เอ้ยแต่เราก็ไม่ได้เรียนทุกประเทศนะ
<laughs> เอ้า ทำไมถึงจะไม่ได้เรียนทุกประเทศแต่เราจำไม่ได้ทุกประเทศเท่านั้นเอง
เหรอ โอเคครับสรุปคะแนนให้หน่อย
รัตดาวันได้9ณัฐวิทย์ได้ 6
โคตรเยอะ แล้วก็
ส่วนเสมอกัน5ค่ะ
ครับตอบผิดกันทั้งคู่5ข้อเป็นชัยชนะของรัฐวันอีกเช่นเคย เก่งเกิน
ทำไมวันนี้หนูขาวจัง
<laughs> ยากไหม EP นี้
ยาก มันจะมีชื่อที่เราคุ้นคุ้นหูบ้างแต่ว่ามันไม่ทุกประเทศเนี่ยเพราะว่าบางประเทศเราไม่ ที่แบบเราไม่ค่อยได้ยินหรือว่าเราไม่รู้จักเนี่ย มันก็ยากนิดนึงว่าเมืองหลวงของเขาเป็นประเทศเป็น
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ ขอบคุณที่รับชมเราสองคนมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบเกมสนุกสนุกไร้สาระแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับช่อง Amante Clip แล้ว EP หน้าเราสองคนจะเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวสวัสดีบ๊ายบายครับ เจอกันที่เกมหน้าได้เลย